ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว ผมก็ริวคนเดิมเพิ่มเติมคือ external microphone สามารถใช้ได้แล้วเว้ย คือครั้งที่แล้วอ่ะ external microphone ของผมแม่งใช้ไม่ได้เว้ย ผมก็ต้องใช้ internal microphone ที่อยู่กับกล้อง ซึ่งไมค์แม่งก็จะแบบกากๆโง่ๆง่อยๆเหมือนครั้งที่แล้วเว้ย แล้วก็ คือมีเรื่องจะเล่าเมื่อคลิปที่แล้วใช่ปะที่ว่าผมอัพไปเกี่ยวกับแนะนำตัวเองอะไรทุกอย่างของ twenty facts about me ใช่ไหม คือก็มีเพื่อนที่ว่าดูจบแล้วเขาก็มาบอกผมเว้ยว่าแบบเออคลิปนั้นอะมึงยังดูขาดความมั่นใจอยู่นะ เออซึ่งผมคิดว่าแม่งก็จริงเว้ยเพราะว่าครั้งที่แล้วผมค่อนข้างจะยึดติดอยู่กับสคริปต์อยู่กับบทว่าแบบผมกลัวว่าแบบมันจะขาดตกบกพร่องอะไรหรือเปล่าแล้วก็ตื่นกล้องอยู่พอสมควรเพราะเป็นคลิปแรกใช่ไหมงั้น คลิปเนี้ยผมก็เลยนึกว่าแบบเอองั้นพยายามไม่ยึดติดกับสคริปต์พยายามที่จะแบบสดให้มากที่สุดแล้วก็เป็นกันเองกับพวกคุณให้มากที่สุดพยายามเป็นธรรมชาติด้วย <laughs> ก็ไม่รู้ทำอะไรหรือเปล่าก็นั่นแหละ <laughs> แต่ก็ไหนๆก็เปิดคลิปมาด้วยเรื่องหัวข้อเกี่ยวกับความมั่นใจแล้วใช่ป่ะ เอองั้น พวกคุณเคยเจอป่ะสถานการณ์ที่แบบว่า เออเพื่อนคุณอาจจะพาผู้หญิงหรือผู้ชายที่คุณไม่รู้จักเป็นคนต่างเพศที่คุณไม่รู้จักมาด้วยกันใช่ไหมไอ้เนี้ยเป็นคนแปลกหน้าสำหรับคุณเว้ยคุณไม่รู้จักมาก่อนแบบไม่ใช่เพื่อนสนิทคุณไม่ใช่อะไรของคุณใช่ป่ะแล้วแบบเออคุณอยากรู้จักเขาอะแบบอยากทำความรู้จักแล้วก็อยากเป็นเพื่อนอยากอะไรแบบเนี้ย เพื่อสืบต่อความสัมพันธ์อะไรหรืออะไรก็ตามครับกับคนที่ไม่รู้จัก แต่คุณไม่รู้จะเริ่มยังไง คุณไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้าง มันก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับพวกคุณใช่ไหมฮะ วันนี้ผมก็มีทิปดีๆมาแนะนำ สำหรับเรื่องนี้เป็น เกี่ยวกับการสร้างความมั่นใจในการพูดกับคนแปลกหน้าเว้ย ซึ่งทิปทั้งหมดจะมีเจ็ดข้อ แหมน่าสนใจป่ะก็ ไปเริ่มกันกับที่ข้อแรกเลยครับข้อแรก สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่ว่าเราจะพูดคุยกับคนแปลกหน้าคนที่เขาไม่รู้จักเราใช่ป่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการสบตาและยิ้มเว้ย คือการที่สบตาและยิ้มใช่ป่ะมันจะทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เออเฮ้ยคนเนี้ยอัธยาศัยดีเว้ยเฮ้ยน่าคุยด้วยว่ะอะไรแบบนี้ใช่ป่ะเพราะว่าถ้าเกิดแบบคุณนึกดูดิถ้าเกิดแบบคุณกำลังจะแบบ เจอกับคนที่แบบคุณไม่รู้จักเป็นคนแปลกหน้าสำหรับคุณเป็นคนแปลกใหม่สำหรับคุณเว้ยแล้วแบบคุณเห็นเขาแบบทำหน้าบูดบึ้งตึงทะมึงอะไรใส่คุณใช่ป่ะคุณแม่งก็แบบไม่อยากคุยด้วยถูกป่ะคือแบบเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนายทำหน้าแบบนั้นอ่ะแบบ เออไม่อยากคุยด้วยใช่ป่ะล่ะเออแบบเฮ้ยไม่พอใจอ่ะที่เจอกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณยิ้มใช่ป่ะเออแม่งก็จะแบบเขาก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยคุณแม่งอัธยาศัยดีน่าคุยด้วยเฮ้ยเขาดูแบบอยากคุยกับเรานะอะไรแบบนี้ถูกป่ะ ก็นั่นแหละฮะก็ พยายามที่ว่าจะยิ้มแล้วก็สบตาเขาอยู่ให้มากที่สุดครับ งั้นก็ไปรับชมตัวอย่างก่อนเลย
I need you girl 왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별해.
ข้อที่สอง ทิปข้อที่สองนะครับ คือการ แนะนำตัวเองแบบง่ายๆสั้นๆครับ เพราะว่า คนที่ว่าเป็นคนแปลกหน้าแปลกใหม่สำหรับเรา เราก็ต้องยังไม่รู้จักเขาถูกปะเขาก็ไม่รู้จักเราเหมือนกัน ฉะนั้นการที่ว่าเราเริ่มแนะนำตัวก่อนก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน เขาจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเออคนนี้นะเออแนะนำตัวมานะอ่าโอเค แปลว่าเขาแบบอยากคุยกับเรา เราก็ต้องแบบเออพยายามพยายามนิดนึงฮะที่จะแนะนำตัวกับเขาเพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราอยากคุยกับเขานะอะไรแบบนี้ ไม่ใช่อยู่ๆเดินไปถามเฮ้ยเป็นไงบ้างวะอะไรเงี้ยไม่แบบเฮ้ย มึงเป็นใครมึงอะไรอย่างนี้ได้ไงมึงยังไม่แนะนำตัวอะไรเลยถูกปะ งั้นสิ่งแรกที่สุดไม่ใช่สิ่งแรกสิ่งที่สองที่สำคัญรองลงมาใช่ไหมฮะ คือ การแนะนำตัวเองแบบง่ายๆเว้ย การแนะนำตัวเองแบบง่ายๆทุกคนสามารถทำได้ถูกปะมันจะช่วยลดช่องว่างระหว่างบุคคลเว้ยทำให้แม่งแบบ เออค่อนข้างจะแบบสนิทกันมากขึ้นนึกออกปะก็ไปชมตัวอย่าง โจโจผมชื่อเอกชื่อเอกไม่ได้กินดีคิดดีทำดี ทิปข้อที่สามครับ คือสิ่งที่สำคัญรองลงมาจากสองข้อบนใช่ไหมคือการให้ความสนใจต่อคู่สนทนาเว้ย การให้ความสนใจต่อคู่สนทนาคืออะไรคือการที่ว่าเราอยากรู้จักตัวเขาเราให้ความสนใจในตัวเขา แบบ เราพยายามชวนเขาคุยอะไรแบบนี้ว่าแบบเออวันนี้อากาศดีเนาะอะไรแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาดูสนใจในตัวเราอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าคุณเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมครับที่ว่า คนที่สนใจคนอื่นมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นคนที่น่าสนใจมากขึ้นเท่านั้นนะ ซึ่งสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าการที่เราให้ความสนใจกับเขาถูกปะเขาก็จะแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราสนใจในตัวเขานะแล้วเขาก็อยากเล่าเรื่องตามที่เราถามว่าแบบเออ ชีวิตคุณช่วงนี้เป็นไงบ้างอะไรแบบเนี้ยหรือว่าแบบเออปีที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาหรอหรืออะไรแบบนี้ไงถูกปะเขาก็จะตอบแบบตอบออกมาโดยเล่าเรื่องของตัวเองคือใครๆก็ชอบเล่าเรื่องของตัวเองถูกปะเขาก็ต้องแบบเล่าเรื่องของตัวเองออกมาก็ทำให้ช่วยลดช่องว่างระหว่างบุคคลกันมากขึ้นเว้ยทำให้เราได้คุยกันมากขึ้นแล้วก็แบบลดความแปลกหน้ามาเป็นความสนิท สิ่งเนี้ยแม่งเป็นสิ่งที่ดีรองมาจากสองข้อด้านบนเว้ยแม่งก็สำคัญอีกข้อหนึ่งเหมือนกัน ก็นี่คือตัวอย่าง โอ้ย วันนี้อากาศดีนะครับ ทิปข้อที่สี่นะเว้ยคือข้อที่แล้วเกี่ยวกับการให้ความสนใจคู่สนทนาใช่ป่ะคือการที่ว่าเราแบบเริ่มเปิดประเด็นใช่ไหมแต่ ข้อที่สี่ คือการ เปิดดีตามได้ นี่นี่ไม่ได้เล่นดอทหรือโมบ้าอยู่กำลังสอนอยู่ คือการเปิดดีตามได้คืออะไร เปิดดีตามได้ คือการที่ว่าเราทำให้บทสนทนาของเราอะต่อเนื่องไปเรื่อยๆอ่ะการที่ทำให้บทสนทนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคืออันดับแรกเราต้องเปิดให้เป็น ถ้าเปิดให้เป็นเขาก็จะตามมาได้ถูกปะ ถ้าเราถามเขาเวลาเราคุยกันครั้งแรก เราเดินไปถามเขาว่าแบบ เออ คุณกินมื้อเที่ยงอะไรหรือยัง อะไรแบบนี้มันก็แบบเขาก็ตอบได้แค่ว่าแบบกินแล้วครับ ยังไม่กินครับ ถูกปะ บทสนทนามันก็จะสั้นแค่นี้เว้ยแบบ อาจจะอยู่ที่แบบหนึ่งนาทีหรือสองนาทีใช่ปะแต่ถ้าคุณเปลี่ยนคำถามเว้ยเปิดให้เป็นกว่านี้ เป็น เมื่อเที่ยง ที่ผ่านมาคุณกินอะไรไปบ้าง อ่ะเขาก็จะตอบแบบยาวมากขึ้นใช่ปะแม่งก็จะใช้เวลามากขึ้น และเกิดอะไรขึ้น ลดช่องว่างระหว่างบุคคลทำให้คนแปลกหน้าเป็นคนสนิทกันมากขึ้นตามข้อที่แล้วที่ผมบอกไปแหม เขาก็ต้องตอบแบบยาวๆแบบ เออกินเบคอนกับหมูผัดพริกน้ำเกลืออะไรยังไงก็ว่าไป ก็นั่นแหละครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง เฮ้ย เธอเคยไปกินข้าวร้านนั้นปะไอ้ร้านที่มีป้าแก่ๆตรงนั้นอะ เออเคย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 ร้านนั้นเว้ยแม่งเป็นอย่างนี้เว้ยคือแม่งมีเรื่องสุงสิงมากมายเว้ยทีนี้ร้าน อ๋อแม่งทำอาหารไม่อร่อยเว้ยแม่งเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ใช่เออใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยคือร้านนั้นแม่งกำลังจะปิดตัวลงเว้ยแล้วทีเนี้ยแกรู้อะไรปะเออเออรู้ป่ะรู้ป่ะไม่รู้อ่ะดีนี่คือเราจะบอกอะไรให้ฟังเว้ยคือร้านนั้นแม่งแอบใส่แมลงสาบลงไปเว้ยในข้าวเว้ยเออเออคือเฮ้ยเรานี่อยากแย่มากเลยเว้ยคือเธอเคยซื้อปะไม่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 เคยซื้อ ไม่เป็นไรเว้ยเราเคยซื้อไม่อยากฟังละ เอาไม่อยากฟังเอ้ยเราอยากเล่าเราอยากเล่า แต่ทว่าสิ่งที่สำคัญในบทนี้ในจุดทิปส์นี้ยังไม่จบแค่นั้นเว้ย ตามที่เห็นในตัวอย่างใช่ป่ะคือการพูดแทรกคือการที่ว่าเราพูดแทรกในระหว่างที่คนอื่นเขากำลังจะพูดคือเราต้องการให้บทสนทนาต่อเนื่องแต่ว่าเราอยู่ๆก็แบบพูดแบบพูดพูดพูดไปเลยแบบไม่สนใจว่าเขาจะพูดอะไรต่อ คือตามที่บอกไงฮะใครก็ชอบที่จะเล่าเรื่องของตัวเองใครก็ชอบบอกเล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นรับรู้ถูกปะแล้วถ้าเกิดแบบเขากำลังจะเล่าแล้วเราไปพูดแทรกมันเป็นการเสียมารยาทเขาก็จะไม่ชอบเราแล้วจะแบบ จะเสีย first impression ไปอะ first impression คือการที่ว่าแบบเจอกันครั้งแรกแล้วแบบเฮ้ยเออมันปลาบปลื้มไงมันแบบตาตึงว่าแบบเฮ้ย ความคิดแรกของเราอะเราเห็นว่าเนี้ยเออดีใช่ปะจากที่ว่าจะเห็นว่าดีใช่ปะคุณทำมาดีหมดเลยแต่คุณมาพูดแทรกเนี่ยมันเป็นการเสียมารยาทเขาก็จะมองว่าแบบเฮ้ย ไม่คุยด้วยดีกว่าวะไม่อยากคุยด้วยอะไรแบบเนี้ย เออ ก็ไปที่ข้อถัดไปกันครับแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่ว่าจะไปข้อถัดไปนะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเว้ยคือทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นอะไม่ว่าเวลาคุณจะคุยหรือจะอะไร สิ่งที่สำคัญในข้อแรกที่ได้บอกไป อย่าลืม สบตาแล้วยิ้มเว้ย ทิปข้อที่ห้าเว้ย คืออารมณ์ขัน แหมสังเกตป่ะครับทำไมว่าคนที่ว่าเขามีอารมณ์ขันดีหรือว่าแบบ แม่งชอบปล่อยมุกบ่อยๆเป็นคนที่เล่นมุกเป็นคนตลกถึงเป็นคนอัธยาศัยดีมีแต่คนอยากเข้าใกล้อยากคุยด้วยเพราะอะไร การที่ว่าเราเป็นคนอารมณ์ขันใช่ไหมมีอารมณ์ขัน ก็จะแบบชวนเขาว่าแบบเออ เวลาเราเดินไปไหนมาไหนกันใช่ป่ะเจออะไรฮาๆเงี้ยเราก็เล่นมุกใส่เขาแบบเฮ้ยเออไอ้นี่แม่งอย่างนี้นะอย่างนี้นะปุ๊บพอเขาขำปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรร่างกายจะหลั่งสารสักสารหนึ่งเว้ยเวลาหัวเราะ <laughs> ผมจำไม่ได้ว่าสารอะไรเว้ยคือสารที่หลั่งออกมามันจะช่วยทำให้คนเราอะสนิทกันมากขึ้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเป็นแบบนั้นแต่มันเป็นสารชนิดหนึ่งจริงเว้ยทางด้านวิทยาศาสตร์จิตวิทยาอะไรก็ตามมันจะช่วยทำให้คนเราสนิทกันมากขึ้น ถูกเป๊ะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะใครที่รู้ข้อมูลรู้ชื่อของสารนี้จริงๆก็คอมเมนต์บอกได้ ก็ แต่ระวังสิ่งที่ควรระวังคือถ้าเราไปเล่นมุกที่แบบ ไม่ตรงประเด็นอะไม่ตอบโจทย์เขาอะแม่งจะแบบทำให้แบบเขาอารมณ์บอจอยได้เว้ยแบบถ้าเขาเป็นคนแบบธรรมะธรรมโมอะไรแบบเนี้ยแล้วเราไปเล่นมุกแบบใต้สะดืออย่างเงี้ยแม่งจะเกิดอะไรขึ้นก็แบบ what the fuck อะไรอย่างงี้ดิถูกป่ะ ก็นั่นแหละครับก็ ก็มีตัวอย่างให้ไปรับชมกันอีก เฮ้ยแกคือเรามีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังเว้ยเรื่องนี้แม่งตลกมากแบบ <laughs> ทิปข้อที่หก คือแสนรู้ แสนรู้คืออะไร คือการที่ว่าคุณต้องพยายามศึกษาหาข้อมูลมากๆตามให้ทันโลกปัจจุบันอ่านข่าวอ่านหนังสือติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กหรืออะไรก็ตามครับเพื่อที่ว่าอะไรคุณจะได้มีความรู้มากขึ้นใช่ป่ะและทีเนี้ยเวลาเขาคนแปลกหน้าเนี่ยชวนคุยกับคุณหรือคุณจะชวนคุยกับเขาก็จะมีเรื่องให้เพิ่มเติมในบทสนทนาเว้ยทำให้ยืดบทสนทนาขึ้นไปอีกทำให้แบบพูดได้มากขึ้นจะได้สนิทกันมากขึ้นนึกออกปะ ก็เป็นทิปที่ดีอีกทิปหนึ่งครับก็นี่คือตัวอย่าง ทิปข้อที่เจ็ดทิปข้อสุดท้ายแล้วครับคืออะไร จงอย่าเสียความมั่นใจในตัวเองไปเว้ย คุณใจครับ ผมชอบคุณมากเลย เรามั่นกันนะครับ คือการที่ว่าเราเจอคนแปลกหน้าเราอยากทำความรู้จักใช่ปะพอเราถ้าเรามีความมั่นใจแล้วอะอ่ะเราทำตามทุกข้อที่ผ่านมาเกิดเขาแบบยังไม่อยากคุยกับเรายังตัดบทสนทนายังอะไรแบบเนี้ยใช่ปะแบบถ้าเราถามเขาแบบเมื่อเที่ยงที่ผ่านมานี้คุณกินอะไรแล้วเขาตอบว่าแบบ ก็กินข้าว แล้วเขาก็เดินไปเลย อย่างเงี้ย คุณก็จะแบบ เฮ้ย เฮ้ย หงอยแล้วถูกป่ะ สิ่งที่สำคัญอีกข้อนึงในข้อสุดท้ายนี้คืออย่าสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบุคคลคนนั้นที่คุยกับเรา เป็นคนที่คนแปลกที่เป็นคนแปลกหน้านะ แล้วกำลังคุยกับเราอยู่ เขาอาจจะแบบวันนั้นเมนมา หรือวันนั้นเจอเรื่องอะไรไม่ดีมา เขาก็จะแบบ เออหงุดหงิดไง อะไรพ่อเขาอาจจะเพิ่งเสียบ้านเขาไฟไหม้อะไรก็ตาม เขาก็จะอารมณ์ไม่ดีใช่ปะเออ ฉะนั้นเราเห็นว่ารอบนั้นเราคุยแล้ว อ่ะ แม่งไม่ work mission แม่ง fail ใช่ปะเราก็ไปเริ่มอีกครั้งหนึ่งได้ อย่าสูญเสียความมั่นใจ ถ้าเราอยากรู้จักกับเขาจริงๆ อยากรู้จักคนแปลกหน้าคนนี้จริงๆอ่ะ เราอย่าสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปเว้ย เพราะว่าเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ฮะ อย่าสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดครับผม ก็จบไปแล้วกับ เจ็ด เจ็ด tips ง่ายๆ สำหรับการเพิ่มความมั่นใจในการพูดคุยกับคนแปลกหน้า เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบหรืออะไรยังไงก็บอกกันได้นะครับ ก็ข้อมูลที่ผมได้มานี้เป็นข้อมูลจากหนังสือจิตวิทยา
ข้อมูลจาก หนังสือจิตวิทยา
หนังสือจิตวิทยาเล่มหนึ่งที่ว่าผมได้อ่านมาก่อนหน้านี้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะ อยากจะแนะนำให้พวกคุณทุกคนได้รู้ในหัวข้อเหล่านี้ใน เทคนิคเหล่านี้ รู้ป่ะครับว่า สิ่งที่ได้จาก ทิปเนี้ยมันคืออะไร การที่ว่าเรารู้จักคนแปลกหน้าเยอะมากขึ้น มันจะช่วยเราในอนาคตได้ การที่เราทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ สร้างความสัมพันธ์มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะมีมิตรภาพมากขึ้น เราก็จะมีเพื่อนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ แล้วเวลาที่ว่ายามที่ว่าเราลำบาก เขาก็จะมาช่วยเราได้ ยิ่งมีมิตรมากเท่าไหร่ เขาก็จะมาช่วยเราได้มากเท่านั้นถูกป่ะครับ ฉะนั้นพยายามสร้างมิตรภาพให้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ตามนั้น อย่าลืมเวลาคุยกับคนแปลกหน้า ห้ามลืมนะครับ คือการสบตาเว้ย และยิ้ม ก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบรบกวนกด Like ถ้าใช่รบกวนกด Share และก็comment แบบแฟร์ๆ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ก็เป็นคลิป How to ในการสอนทิปต่างๆ คลิปแรกของ Channel ใช่ไหมครับ ก็ คุณคิดว่าแนวทางนี้ในการทำแนวของผมดีหรือเปล่า ถ้าโอเคก็บอกผมจะได้รู้ว่าแบบเออครั้งหน้าจะได้เอาอะไรมาสอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่ดีผมก็จะเอาไปปรับปรุงครับผม ก็คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลย ก็ถ้ามีปัญหาหรือว่า เอ่ออยากให้คำแนะนำอะไรกับผม หรือว่าแบบเออคลิปนี้มีปัญหาอะไรยังไง ก็บอกได้เหมือนกัน ผมจะพยายามอ่านทุกเม้นต์และตอบทุกเม้นต์เลยครับ สัญญาครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีครับผม Catch you later.
ก็อย่าลืมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสบตาและยิ้มครับ แบบนี้ Subscribe มา